ขึ้นในจิตใจที่เจริญปัญญาแล้วจริง เพราะไม่ต้องการเป็นคนรวย อัปปิชะ จึงสมัครใจเป็นคนมักน้อย อัปปิชะ เต็มใจตั้งใจเป็นคนกล้าจน เอาเป็นของตนน้อยๆ ไม่มีของตนมาก อัปปิชะด้วยปัญญาตน มีน้อยก็พอเพียง พอใจ ใจพอ สันตุฏฐิ เต็มปัญญา ไม่ริษยาใครที่เขามีมาก ใจสงบ ปวิเวกะ ครบปัญญา เป็นคนหมดสวรรค์ จึงหมดนรกไปด้วย อสังสักขะ ผู้หมดสวรรค์หมดนรกสำเร็จเป็นจริงนี้แล ที่เป็นคนผู้ไม่มีตัว ไม่มีตน หมดของตัวของตนแท้ หมดทุกข์ หมดสุข จิตมีคุณสมบัติเฉยๆ กลางๆ คือจิตมีอยู่ แต่มีความรู้สึกกลางๆ เฉยๆ คืออุเบกขาเวทนา ยังไม่สูญ ชี้ที่เวทนา ไม่สุข ไม่ทุกข์ ไม่มีสวรรค์ ไม่มีนรก เพราะจิตไม่ยึดเอาอะไรเป็นของตัวของตนแล้ว ลักษณะนี้แลคือ ผู้มีนิพพานธรรม ทรงไว้ซึ่งนิพพาน นับเป็นผู้หลุดพ้น ผู้ไม่มีของตัวของตนเพราะเป็นผู้บรรลุอนัตตาธรรมได้จริง ผู้หมดทุกข์หมดสุขนี้แหละ ถ้าหากมีอารมณ์นี้อยู่ได้เที่ยงแท้ยั่งยืนตลอดไป ไม่แปรเปลี่ยนไป ไม่มีอะไรหักล้างได้ ไม่กลับกำเริบ ก็คืออรหันต์ คือผู้ที่มีนิพพาน จิตใจของคนผู้ที่มีอาการเช่นว่านี้ คืออาการนิพพาน นิพพานจึงไม่ใช่เรื่องลึกลับที่พูดกันไม่รู้เรื่อง สิบเก้า เป็นกลางในที่นี้ต้องกำหนดหมายสัญญาให้ถูก ความรู้สึกกลางๆเฉยๆที่ว่าอุเบกขานี้แหละ เป็นฐานที่นิพพานจะปรากฏในศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นความรู้สึกหรืออารมณ์ แต่ไม่ใช่ความเป็นกลางของทางปฏิบัติหรือของวิธีปฏิบัติ ดังที่ไปแปลความมัชฌิมาปฏิปทา โดยรวมว่าคือทางสายกลาง คำว่าเป็นกลางหรือความเป็นกลางนี้ ไม่ใช่ไปมุ่งหมายเอาที่ทางหรือวิธีปฏิบัติเด็ดขาด ทางคือมรรคปฏิปทา แต่กลางหรือเป็นกลางคือผลมัชฌิมานะ มันคนละสภาวะ มันคนละสถานะ พินิจให้คมคมแม่นแม่นกำหนดกันดีๆให้ถูกมิติ ถูกสภาวะเถิด ความเป็นกลางในที่นี้ตามปรมัตถสัจจะ เจาะจงลงไปมุ่งเอาเวทนา ความรู้สึกหรืออารมณ์ต่างหากเป็นกลาง ไม่ใช่แค่ทางเท่านั้น ไม่ใช่หมายแค่ปฏิปทาเลย ยิ่งไปแปลกันว่าทางสายกลางก็ยิ่งผิดไปกันใหญ่ มัชฌิมาแท้จริงตามคำตรัสของพระพุทธเจ้านั้น คือจิตเจตสิกที่เจาะลึกละเอียดลงไปอีก ได้แก่เวทนาเป็นความรู้สึกหรืออารมณ์แท้ๆต่างหากที่เป็นกลาง อารมณ์กลางๆเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ มันว่างจากอารมณ์ที่มันชอบหรือมันชัง มันไม่ผลักหรือมันไม่ดูด มันไม่ไปข้างอันตาไหนเลย คือมันไม่มีข้าง ไม่มีอันตา คือไม่มีข้าง ส่วน ปลาย ฝ่าย ด้าน โตง เหลื่อม ไปฝ่ายใดเลย ความรู้สึกต่างหาก ที่มันอยู่กลางๆ ไม่มีนรก ไม่มีสวรรค์ ไม่มีเรา ไม่มีเขา ซึ่งไม่ใช่ไปหมายเอาวิธีปฏิบัติหรือทางปฏิบัติ และทาง วิถี ใครจะเรียกว่าสายก็ไม่ว่า หรือวิธีปฏิบัติที่ภาษาบาลีว่าปฏิปทานั้น ก็ให้สำคัญมั่นหมายกันที่ทิฏฐิต่างหากที่ต้องสัมมาทิฏฐิให้ดี นั่นคือทำความเห็นให้ถูกต้องตรงกับวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ไม่ใช่ไปหลงงมอยู่ที่กลางๆ หรือความเป็นกลาง หรือทางสายกลาง หรือมัวแต่ไปเดินเป็นสายให้อยู่กลางทางให้ได้ เวทนาหรือจิตต่างหากที่ต้องทำให้เป็นกลาง ให้เป็นมัชฌิมา คือให้เป็นอุเบกขา หรือไม่ทุกข์ไม่สุขนั่นเอง หมายเอาความรู้สึกแท้ๆที่ให้เป็นกลาง ไม่ใช่ทำวิธีปฏิบัติให้เป็นกลาง และไม่ใช่ให้ทำเวทนาไปเป็นความตรงทาง วิธีปฏิบัติ หรือทางปฏิบัตินั้นต่างหากที่ท่านให้ทำความตรงทาง ต้องทำทางปฏิบัติให้ตรงให้ถูกทาง คือสัมมามิใช่ให้ไปทำวิธีปฏิบัติให้เป็นกลาง คือมัชฌิมา ปฏิปทาคือวิธีปฏิบัติ พระบรมศาสดาทรงให้ทำทิฏฐิคือความเข้าใจหรือความเห็นให้ถูกตรง คือต้องสัมมาทิฏฐิ ซึ่งมันไม่ใช่ความเป็นกลางของความรู้สึกหรืออารมณ์ที่บาลีว่าเวทนาเลย อย่าสับสนไขว้เขวเป็นอันขาด ยี่สิบ แยกจิตแยกวิธีปฏิบัติให้ถูก มิฉะนั้นวิปลาส แยกความรู้สึกอารมณ์ที่บาลีว่าเวทนานั้น มันแตกต่างกันกับคำว่าความเข้าใจที่บาลีว่าทิฏฐิให้ชัดๆ ยิ่งเป็นความรู้สึกหรืออารมณ์เวทนากับวิธีปฏิบัติปฏิปทา มันยิ่งแตกต่างแยกไปคนละชิ้นคนละอันกันเลย ปฏิปทานั้นคือทางปฏิบัติ หรือวิถีทางประพฤติเป็นเหตุที่พาไปสู่ผลได้สำเร็จจึงมีความรู้สึกเป็นกลาง ซึ่งบาลีว่า มัชฌิมา อันหนึ่งเหตุ แต่อีกอันนั้นมันผล ผลที่มีความเป็นกลางมิใช่หมายเอาแค่ปฏิปทา แต่ปฏิปทาหรือทางปฏิบัตินั้นมันเรื่องของการทำซึ่งต้องสัมมาทิฏฐิก่อน ปฏิปทาเป็นเหตุยังไม่ใช่ผล มัชฌิมาต่างหากเป็นผล คือการเกิดอาการความรู้สึกเป็นกลางที่เกิดจากเหตุอันตนปฏิบัติ กำหนดกันให้ชัดๆ ทิฏฐิต้องสัมมาถูกตรงก่อน แล้วจึงจะปฏิบัติให้ถูกตามทิฏฐินั้น ผลที่เกิดความเป็นกลางจึงจะมีจริงได้ แม้แต่มีสัมมาทิฏฐิแท้ๆมาก่อนแล้ว แต่ถ้าแม้นปฏิบัติไม่สัมมา คือ ไม่ถูกต้องตรงตามความเข้าใจ กลับปฏิบัติผิดไป ไม่ถูกต้องตรงตามที่เข้าใจ มันก็มิจฉาปฏิบัติ เพราะประพฤติไม่ตรง ก็ไม่มีผลถูกต้องสำเร็จเป็นจริงได้ ยี่สิบเอ็ด ทิฏฐิวิปลาสจึงมีสัญญาวิปลาสแล้วจิตวิปลาส ทิฏฐิจึงมาก่อนแล้วปฏิบัติตามสัมมาทิฏฐินั้นจนกระทั่งจิตต่างหากที่สำเร็จเป็นกลาง มัชฌิมา ซึ่งจะไม่ใช่ไปหมายเอาปฏิปทา วิธีปฏิบัติหรือทางหรือวิถีโน่นที่เป็นกลาง ซ้ำไปแปลว่าทางสายกลางให้เขวไปว่าทางหรือวิถีปฏิบัติที่เป็นกลางเสียเอง มันก็เลยหลงเข้าใจผิดกันไปว่า มัชฌิมาปฏิปทาหมายเอาแต่ทางเดินหรือวิธีปฏิบัติเท่านั้นที่เป็นกลาง ไม่มีอะไรเกี่ยวกับจิตเวทนา แล้วไปอธิบายกันว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง คนก็กำหนดหมายเอาแค่ทางเท่านั้นที่เป็นกลาง ก็เลยไม่ไปถึงจิตหรือเวทนากันสักที หลงเพี้ยนไปอธิบายกันอยู่แต่กับทางว่าเป็นกลาง ก็ยึดกันได้แค่ทางเท่านั้น งมง่วนวนวุ่นอยู่กับทาง กับสายแห่งทางกันอยู่แค่นั้น ไม่ถึงจิต เจตสิก รูป นิพพาน เช่น อธิบายว่าการปฏิบัติต้องเป็นกลาง เหมือนดังพิณสามสาย ต้องขึงให้ตึงทั้งสามสาย จึงจะได้เสียงที่ถูกต้อง รู้ว่าสายไหนเสียงต่ำ สายไหนเสียงกลาง สายไหนเสียงสูง นั่นมันการเปรียบเทียบ ไม่ใช่การมุ่งหาความจริง ซึ่งปรมัตถสัจจะไม่ใช่มีแต่สมมุติสัจจะ มันต้องมีทั้งสอง ถ้าสัจจะไม่ครบ มันก็จะได้ความวิปลาสไปเป็นลำดับ นั่นคือได้ทิฏฐิวิปลาสก่อน แล้วก็ไปกำหนดหมายเป็นสัญญาวิปลาสตามมา สุดท้ายก็กลายเป็นคนจิตวิปลาส เป็นผู้มีวิปลาสสามครบ ความเป็นธาตุจิตเลย ยี่สิบสอง แยกสมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะกันยังไม่ได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องศึกษาสัจจะสองอย่างเป็นสำคัญ ตั้งแต่สมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะ หรือรูปธรรมกับนามธรรม เช่น รูป เสียง กลิ่น รส กายภายนอกเป็นรูปธรรม ส่วนจิตเจตสิกนั้นเป็นนามธรรม ถ้าทิฏฐิผิดกำหนดรูปกับนามผิด มันก็หลงเพี้ยนไปยึดเอาสมมุติสัจจะกันที่เสียงอยู่กับรูปธรรมหรือวัตถุธรรม คือเสียงแท้ๆแต่หลงผิดเป็นนาม งมหลงอยู่ตรงนั้นไม่ได้ลึกเข้ามาหาความเป็นจิตเจตสิกเลย ยิ่งเป็นเวทนา ก็ยิ่งต้องมีปัญญาละเอียดลึกเข้าไปอีกอย่างสำคัญมาก เมื่อหลงผิดกันก็งมจมอยู่แต่กับเขาวงกต วนอยู่แต่ในความเป็นทางออกจากทางไม่ได้เลย เพราะทิฏฐิวิปลาส ความเข้าใจผิดเพี้ยน การกำหนดหมายจึงผิดเพี้ยนตามสัญญาวิปลาส ที่สุดจิตก็วิปลาสไปตามทิฏฐิ ตามสัญญาที่ปฏิบัติผิดเพี้ยน ต้องพ้นวิปลาสสามนี้ให้ได้ ไม่เช่นนั้นจะยิ่งวิปลาสสี่กันไปใหญ่ ซึ่งวิปลาสสี่มันก็เสียหาย ทำชีวิตเลอะเทอะเละเทะแย่ ได้แก่ หนึ่ง วิปลาสในภาวะไม่เที่ยง อนิจจังว่าเที่ยง นิจจัง สอง วิปลาสในภาวะที่เป็นทุกข์ ทุกขังว่าเป็นสุข สุขขัง สาม วิปลาสในภาวะที่ไม่เป็นตัวตน อนัตตาว่าเป็นตัวตน อัตตา สี่ วิปลาสในภาวะที่ไม่น่าได้